สวัสดีค่ะ รวมรถมือ 2 JK มาแล้วค่ะ มาแนะนำรถเก๋งบ้านๆราคามิตรภาพให้ท่านได้เลือกชมนะคะกำลังมองหารถยนต์ราคาเบาๆย่อมเยาสบายกระเป๋าไปใช้งานกันอยู่นะคะ แวะเวียนมาเลือกชมได้ที่หน้าช่องของเราเลยค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ คันนี้นะคะรถ Toyota Camry ปี 02 ราคา 54,000 บาทค่ะ เครื่องยนต์ 5S 2.2 นะคะ เป็นรุ่นตัวท็อปในรุ่นปี 02 ค่ะ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นนะคะ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าค่ะ มีแอร์แบ็กคู่ สีสันไม่น่าเกลียด ฟิล์มติดใหม่ ยางใหม่ สภาพพร้อมใช้ เอกสารครบ ภาษีพรบปี 65 นะคะ ไปตามสภาพนี้นะคะ 54,000 บาทค่ะ สนใจดูรถได้แถวรามอินทรา มีเบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อย พร้อมกับข้อมูลเบื้องต้นนะคะ โทรไปคุยได้เลยค่ะ นัดหมายล่วงหน้าไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจได้ทดลองขับและตรวจสอบเอกสารด้วย แอดมินแนะนำแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ